สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาแนะนำอีกกล้วยไม้อีกชนิดเลยสำหรับเอื้องโนบิเลนะผมโนบิเลเป็นกล้วยไม้ป่าแท้หายาก นะครับผมกล้วยไม้ป่าแท้หายากโนบิเลลำดับแรกเลยกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่กดติดตามให้เรานะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เรานะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านนะเอื้องโนบิเลนะครับผมโอโนบิเลเป็นกล้วยไม้ป่าแท้มาจากพม่านะครับผมไม้ป่านี้มาจากพม่ากำลังแทงช่อดอกเห็นไหมครับกำลังแทงช่อดอกนะดอกสีชมพูม่วงเข้มเลยนะครับม่วงเข้มนะครับผมดอกหอมดอกหอมเป็นช่อยาวใหญ่เราขายแบบนี้เลยกำลังแทงหน่อใหม่ด้วยเห็นไหม มีหน่อใหม่ขึ้นมาคุณเอาไปปลูกไม่ตายแน่นอนเพราะเขามีหน่อใหม่กำลังขึ้นมานะครับหน่อใหม่กำลังแทงขึ้นมาเต็มไปหมดเลยแล้วก็กำลังออกดอกได้เห็นดอกแน่นอนนะครับผมเห็นไหมดอกใหญ่สวยครับผมดอกใหญ่สวยเลยแหละแล้วก็มีหน่อใหม่ขึ้นมานะ1กิโลผมขาย800บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม1กิโล800บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมสำหรับเอื้องโนบิเลสนใจทักแชทหรือ add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 0959418988 ใครอยากรับไปติดต้นไม้เกาะติดมัดอย่างนี้ไว้ก็ได้เลยเดี๋ยวเขาก็แตกหน่อใหม่ขึ้นมาแบบนี้ครับผมแล้วก็ออกดอกโดยธรรมชาติกล้วยไม้ป่าฤดูนี้เขาจะทิ้งใบเพื่อเตรียมออกดอกนะครับผมกล้วยไม้ป่าเอื้องโนบิเลนะกำลังทิ้งใบเพื่อเตรียมออกดอกทั้งหมดมีช่อดอกออกดอกสีชมพูนะครับชมพูเข้มจนไปถึงม่วงเข้มเลยนะครับผมในตาสีขาวแซมแดงด้วยนะครับผมตรงนี้ดอกใหญ่สวยเป็นช่อใหญ่สวยเราขายไม้ใหญ่แบบนี้เลย1กิโล1กิโล800บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มใครที่สนใจรับไปนะครับรับไปปลูกใส่กระถางแบบนี้เลยก็ได้แบบแนวตั้งนะวัสดุปลูกก็กาบมะพร้าวสับเขาชอบร่มรำไรนะครับผมเขาชอบร่มรำไรหรือจะเอาไปมัดติดต้นไม้ก็ได้มัดติดต้นไม้และเอากาบมะพร้าวรองมัดติดเลยเดี๋ยวเขาก็แตกหน่อใหม่ขึ้นมาเห็นไหมหน่อใหม่ เนี่ยครับหน่อใหม่เขาก็แตกกอใหม่ขึ้นมาเพราะเราขายเป็นไม้ใหญ่ไม้กอนะครับผมเราไม่ได้ขายไม้ซีกเป็นแบบอันละต้นอันละต้นแบบนั้นเนาะไม้ใหญ่พร้อมออกดอก1กิโลก็จะได้ประมาณนี้เลยอ่ะผมจับให้ดู เนี่ยครับผมประมาณ1กิโลก็เยอะพอสมควรเนี่ยได้เป็นกอใหญ่สวยเลยนะครับ1กิโล800 3กิโล2,000ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับเอื้องโนบิเลกำลังทิ้งใบเพื่อเตรียมออกดอกใครที่สนใจสามารถโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 หรือ add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์นี้เช่นกันที่เบอร์ 0959418988 สามารถทักผมไปในข้อความที่เพจหลักของผมเลยคือเพจบาบูสินค้าเกษตรเพจขายกล้วยไม้ป่าทุกชนิดเรานำเข้ากล้วยไม้ป่าทุกชนิดมีสินค้าใหม่เข้ามาตลอดนะครับผมใครอยากได้อะไรออเดอร์บอกเราได้เราจัดหาได้ไม้นั่งเครื่องมานะครับผมตรงนี้มาจากพม่านั่งเครื่องมาไม้นำเข้าจากพม่าจากลาวจากอินโดนะครับผมตรงนี้เลย ใครสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 สำหรับเอื้องโนบิเล 1กิโล800 ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม 3กิโลพิเศษเลย 2,000 ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม พิเศษสุด 5กิโล3,000 ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้เรานะครับผมคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ